เอาเชิญจ้าเตรียมพร้อมที่จะตักบาตรเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ ท่านพระอาจารย์สังเวียนเจ้าอาวาสเมตตานำบิณฑบาตนะครับ ตามมาโดยท่านเจ้าคุณวัดปทุมวราราม และก็พระสงฆ์ที่ได้เดินทางมา ในครั้งนี้ ในช่วงบิณฑบาตอาตมาจะขออนุญาตงดการใช้เสียงครับ พี่เนนบิณฑบาตไหมครับ ทางนี้เลยครับพี่เนน อาตมานี่จบป.4 บวชเลย เพราะฉะนั้นมาเห็นน้องเนนยุคนี้ก็อุ้ยชื่นใจดีใจปลาบปลื้มใจ สมัยบวชนี่จีวรนี่ลากดิน <laughs> จบป.4 บวชเนาะ พี่เนนครับเร็วๆครับ ไม่ต้องวิ่งลูกไม่ต้องวิ่งแค่เดินครับ ต่อแถวหลังพระคุณเจ้านะครับ โอ้ยมาหลังสุดน่ารักมาก ไม่ต้องวิ่งครับค่อยๆเดินมาครับ
บ่สุดแล้ว สุดแล้วสุด สุด สุดแล้ว
ซ้ายเข้าไปเลยครับซ้ายเข้าไปเลยนี่ <laughs> เรียนอนาคต ไม่ใช่ธรรมดา มางานหลวงปู่ นิดนิดมาพบหลวงตาที่ กองอำนวยการด้วยนิด
แมสเจ้าค่ะ
โยมที่ไม่มีแมสมารับที่กองอำนวยการนะโยมนะใช้ผ้าปิดจมูก พ่อแม่ครูบาอาจารย์บิณฑบาตกลับ อีกสักหน่อยก็เจริญพร รอรับพรด้านใน ศาลานะครับ ในครั้งนี้เพียรทองออดิโอถ่ายทอดสดตลอดเวลานะครับใช้คำว่าตลอดเวลา มีคนถ่ายภาพ นิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหว อนุโมทนาคุณพ่อเพียรทองนะครับ กราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์แทนมีของฝากหลวงตาทอง หลานหลวงปู่ <laughs> แต่เป็นอะไรไม่บอกเนาะ <laughs> กราบขอบพระคุณไปอย่างสูงครับ ญาติโยมหลังจากรับพรแล้วก็เจริญพรรับประทานอาหารได้ตามอัธยาศัย 9:30 น.เราพร้อมกันในศาลา 10 นาฬิกาฟังพระธรรมเทศนา โดยพระเดชพระคุณผู้ช่วยเจ้าวาดวัดปฐมวนารามนะ